สวัสดีครับกำลังทำอะไรครับ โอ้ยเช็คเรตติ้งอีกแล้วเก๋ไงนะครับ อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านขายกล้วยทอดขายมันทอดนะครับ ของคุณยายนะครับ อันนี้อันนี้ขายมาเกือบสี่สิบห้าสิบปีแล้วครับ ยายเอาเห็นจักยี่สิบบาทนะครับ เอามันกับกล้วยเด้อ อันนี้ก็
เอาจักบาทได้
มันเกิด เอาซีเอ่อยี่สิบบาทครับเนี่ย
มันกับกล้วย
กล้วยกับมัน อันนี้ก็อยู่คงทนกับอ่า
กับมัน
สุวรรณภูมิของเขานะครับ เป็นร้านกล้วยที่ เป็นตำนานเลยนะครับ
มันกับกล้วยกล้วยกับมัน
เออเป็นตำนานเลยเปิดมานานมากเลยนะครับ ผม
เออ
ลูกค้าเราก็เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆสะอาดคือกันนี่ครับเฮ็ดแซ่บ แซ่บที่สุดในอำเภอก็ว่าได้นะครับ ทุกอย่างคือ
สามสิบบาท
มีแต่แนวแซ่บๆนะครับนี่กล้วยทอดนี่ครับ
เอาร่วมสิลูก
ลูกค้าเราก็หลายนะครับนี่อยู่ตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ อยู่คู่กันมาก็นานนะครับ ขายดีนะครับ ปกติแล้วเรา เฮ็ดมาแต่นี่จนว่าอายุปูนนี่นะครับนี่ แม่เรานะครับ ผมผู้ใดมากก็อย่าลืมแวะเวียนมานะครับ ที่ได้หลายพร้อมนะครับ เราให้หลาย ให้หลายพร้อมนะครับ นี่ครับ คนมาซื้อก็มาซื้อดีๆนะครับ ผมอืม นะครับ ก็ มาอุดหนุนยายแกนะครับ อันนี้ก็อยู่คู่สุวรรณภูมิมากด้วยกันครับนี่ค้าขายตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นเราขายแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็ ใกล้สิเบิดแล้วนะครับเหลือบ่ ขายจนฮอดค่ำมับนะครับนี่ <laughs>
ผู้ผู้ซื้อเศร้าก็ได้เศร้ากันผู้ซื้อบ่เศร้าก็สู่เขา
แอน นี่นะครับ ตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบสองค่ะ
แปดสิบสองนะครับ นี่นะครับ อายุ แค่ตัวเลขจริงๆ ไม่เคยป่วยไม่เคยไข้เลยแก ทำงาน แบบนี้มาตลอดนะครับ นี่นับเงินแล้วนะครับ โอ้หมานเลยครับเต็มกระถาง <laughs> หมานแล้วนะครับอุ้ยนะครับเปียเออโอ้คักเลยนับเงินทวนๆเลย โอ้นั่นแนบไว้อย่างดีฟ้าบนี่ เฮ้บนี่นี่ขนาดอายุแปดสิบสองนะครับ ผมยัง อ่าค้าขายอยู่นะครับเรา พูนออกมาเฮงคักเลยพี่น้องเอ้ยโจกออกมาปึ๊บพูนอ่ะมือนี้ได้ในกำไรนะครับเพียบเลย
คุณก็บ่ฮอด
<laughs> โอ้นะครับนี่ เป็นคนแก่ที่สู้สู้ชีวิต เป็นคนแก่ที่สู้ชีวิตอีหลีนะครับ นะครับ ก็สู้ๆเลยว่าซั่น นี่ผู้หนึ่งครับนี่นี่คือนี่ก็เช็คเรตติ้งครับกำลังคุยแชทกับผู้บ่าวอยู่ <laughs> เออเพิ่นบ่แม่นธรรมดาครับพุ่นน่ะใส่ปากกาผู้ได้จิ้มเอาปึ๊บปึ๊บ <laughs>
มันจำเป็น มันเลี้ยงมันจำเป็นต้องใช้อย่างนี้
เออ
อันนั้นมันบ่มักลูก
อืมตัวนี้นั่งเฮ็ดคือกันครับตัวนี้เฮ็ดไข่ครับ อันนี้คือขนมอิหยังใหญ่นี่
ขนมไข่นกกระทา
ขนมไข่นกกระทานะครับ นี่คือร้านติดกันนะครับ อันนี้ก็ขายดีนะครับ อยู่คงทนกับสุวรรณภูมิอีหลีนะครับ เออ นี่เพิ่งเล่าเสกเรตติ้งเล่าลูกค้าสั่งทางแก๊ป อ่ะนะครับก็นี่นะครับเป็นการทำมาหากินนะครับ ของพี่น้องชาวสุวรรณภูมิของเฮาวิถีชีวิตแบบ อ่าพอเพียงนะครับ จะลืมนะครับเด้อขอสูตรขอสูตรน้ำคุณยายในจ้าโอ้ยสันสูตรต้องมาขอซื้อน้ำเหล้าไปแล้ว เออมาหาขอสูตรน้ำเหล้ากับมามาศึกษาเรียนรู้น้ำเหล้าก็ได้เราบ่หวงวีซ่าดอก ว่าแต่จะมาเฮ็ดแข่งเหล้า <laughs> ไปเฮ็ดทางอื่นนี่ได้อยู่ทางสกลนครแถวยโสธรนี่ได้เป็นบ่ยายแต่ว่าสิมาตั้งห้านใกล้กันนี่บ่ได้เด้เนาะโอ้ยตีกันเลยแล้วเนาะ <laughs> เอาละครับมีครับผู้ใดอยากมาขอสูตรน้ำแม่เราได้นะครับเราบ่หวงวีซ่านะครับ เอ่อไปทำมาหากินนะครับเว้าเล่นเว้าหัวนะครับเด้อทาง สกลนครหรือว่าทางจังหวัดต่างๆนี่ครับเราสุดยอดนะครับเฮ็ดแซ่บอีหลีนะครับ ขี่มันก็แซ่บครับพวกขี่มันหมู่นี่ครับนี่พวกขี่มันปลาลอแคแลหมู่นี่นะครับแซ่บเราแบบเฮ็ดแบบ พิเศษเลยนะครับ มีสูตรของเรานะครับ เฮ็ดส่วนหลายพร้อมนะครับ นะครับ นี่นะครับก็ ให้เบิ่งนะครับนี่แหละสำหรับคุณเฒ่าคุณแก่ที่ไม่ยอม แก่นะครับ ไม่ยอมพึ่งลูกหลานนะครับ พ่อเฮ็ดซอยเจ้าของก็เฮ็ดซอยเจ้าของได้นะครับนี่ สุดยอดอีหลีนะครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยวจะติดตามนะครับสำหรับร้านกล้วยทอดคุณยายคุณยายหยังดอกครับเนี่ย
ยายประทินสอนสนามยายนางกล้วยทอด
ยายนางกล้วยทอดนะครับนี่นะครับยายนางกล้วยทอดเกือบห้าสิบปีแล้วเนาะเฮ็ดนี่เนาะ ถึงยัง
จ้ะ
นั่นนะครับ
แล้วก่อนจะตัดเสือ
นี่ครับผมก็ได้แล้วครับถุงหนึงนะครับจะไปกิน นะครับขอบคุณครับยายครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวลง YouTube เด้อ
ค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวลง YouTube อ่าครับผม
จ้าจ้า
เอาละครับนี่ครับคนนี้จิ้มเด่นน้ำผู้เบาเซ้ยอยู่เนี่ย <laughs> คึดเวียกแหน่จังหน่อยคนนี้ฮะ ไปแล้วครับนี่ขนมไข่นกกระทานะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับไอ้หนุ่มพา ชิมนะครับไอ้หนุ่ยพาชิมพากินนะครับ ช่วงอาหารในอำเภอสุวรรณภูมิหมองได้แซ่บๆผมสิพาไปนะครับพี่น้อง ฮะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฮะ ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ